อย
ผมรู้
อุ้ย
อ่า
ว่าพี่กลัวเสียงดังไง
คือดีกัน
สวีทกันแล้ว
เฮ้ย ตะวัน
พี่บอส
อะไรอ่ะ
พี่จะไม่ไปหาหมอจริงเหรอเนี่ย
ผมรู้ตัวว่าผมเป็นอะไร พอเถอะนะตะวัน
โอ้ย
พี่ว่าเราห่างกันสักพักเถอะ
โอ้ย
ผมคงขอมากเกินไปเองอ่ะ คุณหมอคิดซะว่า ไม่ได้ยินแล้วกันนะครับ
อ้าว
อ๋อย
เราแค่อยากให้คุณรู้สึกดีกับเรา หรือแค่ถามว่าเหนื่อยไหม แค่นี้เองอะหมอกที่เราต้องการ
วิ เกาะหลังกัน ทีแรกก็รู้อ่ะมันเห็นตั้งแต่ EP ที่แล้วแล้วที่พี่ปอจะไม่ได้มาด้วยแล้วจะได้ไปงานลอยกระทงกับหมอกแทนแต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะปฏิเสธกันยังไง
อืม
อาจจะติดธุระทีแรกคิดว่าติดธุระ
อืม
ก็ใช่จริงด้วยอ้างว่าติดธุระทำงานแต่ความจริงไม่ใช่จ้าซ่อนใครไว้บนคอนโด
ใช่เขามีคนอื่น
สรุปก็คือเฉลยออกมาแล้ว แล้วสงสารตะวันมากเลยใจหนึ่งสงสารตะวันมากสงสารจริงๆแต่อีกใจหนึ่งก็
ใช่ไหม ก็อยากให้เขาเลิกกัน
<laughs> มันก็จะเป็นเหตุผลให้ต้องมาเจอหมอ <laughs> ใช่แต่เราก็สงสารจริงแต่มันก็ควรจะต้องเป็นอย่างนั้นนะจ๊ะเพราะว่าเขาไม่ดีเขาก็ต้องไม่คู่ควร่
<laughs> ใช
เออซึ่งตะเอ้ยไม่ใช่ตะวันซึ่งหมอก็ได้เข้ามาในช่วงเวลาที่ประจวบเหมาะพอดีเลยเออช่วงที่เขากำลังแบบสงสัยว่าเอ้ยทำไม
อ่า ใช่ไหมอืม
คนนั้นพี่ปอเปลี่ยนไปแล้วก็ฉันน้อยใจจังเลยที่ฉันอุตส่าห์ไปทำงานมาตั้ง70 ชั่วโมงแล้วอยู่ดีก็มาเบี้ยวนัดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออสงสารอ่ะแต่ชอบตรงที่หมอกรับฟังทุกอย่างแล้วก็ตามใจทุกอย่าง ชอบ
อืม
ส่วนตอนจะจบเหรอ ตอนจะจบยิ่งแบบ
เออไม่คิดว่าจะเซอร์ไพรส์อะเนาะ
หนักหนัก หนักหนักกว่าเดิมอีกเรื่องว่าไม่คิดว่าเขาจะบอกเลย
อืมเออ
ทีแรกนึกว่าจะ
คิดว่าเป็นเซอร์ไพรส์ของ
นึกว่าจะนึกในใจ
EP นี้มากใช่ใช่
ใช่ ทีแรกนึกว่าจะแค่นึกในใจแบบว่าเฮ้ยฉันใจเต้นกับหมอแล้วว่ะแต่อยู่ดีพูดเลยบอกว่าโอ้ยชอบหมอตะวัน เธออยากถึงที่หน้าแล้วอ่ะเธอมีความคิดเห็นยังไงใน
เอออยากดู EP นะ
EP นี้ก่อน
ไม่ ใน EP เนี้ย ฉันชอบอยู่ตรงนึงก็คือเราก็อ่านในตัวเราอ่ะเรานึกอยู่แล้วว่า ยังไงตะวันเอ้ยยังไงหมอกตัวหมอกก็ต้องเล่าเรื่องที่ว่าแฟนเก่าให้ฟังไงเราไม่คิดว่าจะมาพูดในแบบเออมาเที่ยวในงานวัดอย่างนี้ไงในวันลอยกระทงอย่างนี้ไงเราก็นึกว่าจะเป็นแบบการมานั่งคุยกันแบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยใน
อ่า
EP อื่นหรือเปล่าอย่างเงี้ยแต่ไม่คิดว่าเออเขาก็จะมาเกริ่นว่า ที่เหตุผลที่อย่างตะวันกับหมอกเนาะเขาก็อยู่คนละจังหวัดเนาะเขาก็เล่าเรื่องของตะวันให้ฟังว่าที่มาเรียนอยู่ที่เนี่ยเพราะว่าสอบแล้วก็มีเพื่อนอยู่ที่นี่แล้วก็ทำงานอยู่ที่นี่เนาะที่กรุงเทพแต่เราก็เลยไม่รู้ไงว่าในมุมมองของหมอกไง
อืม
เราก็รู้เหมือนกันว่าใน EP เนี้ยที่หมอกว่าที่เข้ามากรุงเทพนะเพราะตามผู้หญิงมา แล้วก็เป็นเหตุการณ์เดียวกันที่เล่าให้ตะวันรับรู้ด้วยเรื่องว่าเลิกกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่า
อืม
เป็น EP ที่อีก EP นึงที่แบบเซอร์ไพรส์ในหลายๆเหตุการณ์แล้วก็ไม่คิดว่าเขาจะเล่าเรื่องราวของหมอกให้ฟังแล้วก็มาบอกชอบที่อยู่บนชิงช้าสวรรค์อย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์นะ
อืม
เพราะว่าเราคิดอยู่แล้วแหละว่ายังไงตามตัวอย่างอ่ะก็คือหมอกกับตะวันมาเที่ยวอยู่แล้วไงเราก็ไม่คิดว่าในรายละเอียดในการมาเที่ยวเนี่ยมันจะมีเพิ่มเติมเข้ามาการบอกว่า ที่มากรุงเทพนะเพราะว่าตามผู้หญิงมา ก็ถือว่าเป็นการเล่าเรื่องให้ตะวันฟังว่า
เออ
เหตุความเป็นมายังไงแต่แล้วก็อีกฉากหนึ่งที่ชอบนั่นก็คือฉากของลุงที่ไปตรวจอยู่โรงพยาบาล
อ่ะเออ
แล้วเป็นประโยคที่บอกว่า รักก็คือรัก ไม่เกี่ยวกับเพศไม่เกี่ยวกับอะไรทั้งสิ้นถ้าคนเรามันจะรักกันมันก็ขึ้นอยู่กับความรักมันไม่เกี่ยวเธอเป็นประโยคที่แบบใน
อืม
EP นี้คือให้ the best ที่สุดค่ะมันเป็นในยุคนี้อ่ะเธอเข้าใจไหมในยุคนี้มันเป็นก็อย่างว่าแหละมันเป็นก็มีความเป็นซีรีส์วายด้วยมันก็เลยบ่งบอกเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับการเป็น
เออ
LGBTQ ในยุคนี้ว่าการเปิดเผยการที่จะคบ คนเพศเดียวกันอะไรเงี้ยมันคือเรื่องปกติความรักมันก็ เราไปจัดแจงอะไรมันไม่ได้หรอกความรักก็คือความรักอะไรเงี้ยมันก็เลยคือเป็น
อืม
the best ข้อความเนี้ย key text ตัวนี้ไว้ค่ะว่าความรักก็คือความรักฉันให้ตัวนี้มากใน EP นี้ค่ะลุงก็คือที่สุดนะคะ
อืม
<laughs> แล้วก็อีกฉากหนึ่ง
อ่ะแล้วคู่อื่นล่ะ
เดี๋ยวขอก่อนคู่อื่นก่อนก็คือเป็นการเปิดตัวครั้งแรกเนาะเปิดตัวตะวัน ให้ลุงกับอาเห็นว่าเอ้าคนนี้คือคนที่ชอบคนที่หมอกชอบอะไรเงี้ย
อ่า
มันก็เลยแบบว่ามันก็เป็นคือเป็น EP ที่สมบูรณ์นะในความคิดนี่นะคือ ทุกคนได้เห็นตัวละครอย่างเงี้ยลุงกับอาก็ได้เห็นตัวละครที่ชื่อตะวันคนที่เป็นหมอที่มาใช้บริการของหมอกอะไรอย่างงี้ก็คือหนึ่งเหตุการณ์สองก็คือเหตุการณ์ที่ไปเที่ยวเป็นการเล่าเรื่องก็มีการสอบถามเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นมาของหมอกตะวันก็จะได้รู้ว่าอ๋อตอนนี้คือหมอกก็โสดแล้วนะโดนแฟนทิ้งอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เหตุการณ์โดยรวมแต่ว่าตอนนี้ก็อีกคู่หนึ่งก็คือคู่ของนาเดียแล้วก็พี่ มะยมใช่ไหมชื่อมะยมใช่
มะยม
ก็เราก็ยังไม่รู้เนาะว่ามันก็คือนัดมาแล้วแหละนัดกันมาลอยกระทงแล้วแหละแต่ก็
ใช
ไม่รู้ว่า EP เรื่องราวจะเป็นยังไงเพราะว่าดูจากตัวอย่างใน
่
EP ถัดไปก็คือ เหมือนพี่มะยมก็ได้พูดอาจจะได้บอกชอบหมอนาเดียแล้วแต่ก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะตอบกันยังไงเนาะแต่ส่วนอีกคู่นึงอ่ะเราจำชื่อไม่ได้อ่ะที่เป็นนักศึกษาแพทย์น่ะเธอฉันจำชื่อคู่นี้ไม่ได้
อ่า เออ ฉันพูดไปตอนนั้นแล้วฉันก็ลืมอีกแล้วอ่ะเอาเป็นว่าคู่นั้นละกัน
เอาเป็นว่าอีกคู่หนึ่งเราก็ไม่รู้ตัวละครนะคะอย่าเพิ่งว่านะคะ <laughs> อย่าเพิ่งว่าก็คือที่ตาม EP นี้ก็คือเขากลัวเสียงลูกโป่งใช่ไหมด้วยความ
ใช
ที่เนาะ
่
รุ่นน้องชวนมาเที่ยวงานวัดเขาอาจจะไม่ได้อยากไม่อยากมาเที่ยวเขาเพียงแค่ว่าเขากลัวเสียงดังหรือเปล่าเขาเลยพูดปฏิเสธในทำนองนั้นออกไปหรือเปล่าเธอ
เออ
เธอคิดเห็นอย่างไร
น่าจะเป็นแบบนั้นเพราะว่า เขาคงจะไม่ชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วเพราะว่าอาจจะได้มาเจอเหตุการณ์อย่างที่เห็นในซีรีส์ก็คือเจอเสียงดังเจออะไรที่ทำให้ตกใจแล้วอาจจะทำให้ยังไงล่ะให้น้องที่เป็น ที่ดูแลเนี่ยเห็นว่าเรามีจุดที่เราไม่เหมือนชาวบ้านนะก็อาจจะกลัวหรือเปล่า
อืม
ก็เลยไม่อยากมา
อืม
กลัวกลัวคนอื่นรู้ว่าฉันมีปัญหาด้านนี้อยู่นะฉันไม่อยากให้ใครรู้ก็คือฉันที่แรกก็คือฉันไม่อยากมาแล้ว ไม่อยากมาเลยเพราะว่ากลัวคนรู้แต่สุดท้ายก็ต้องมาเพราะว่าเจอ คำขู่
เจอเอารูป
รูปถ่าย
แต่ว่าคู่นี้ก็เริ่มที่จะมี moment ที่ sweet กันแล้วนะเริ่มที่จะได้อนุเริ่มที่จะมีความรู้สึกที่ดีต่อกันแล้วก็ได้เห็น
เออ
เหมือนอย่างรุ่นพี่
สวีทแบบบังคับอ่ะเธอ
ใช่ใช่เอาสวีทความรักอยู่เธอแต่อันนี้มองแบบว่าเขาก็จะได้เห็นใน บางมุมของพี่หมอที่ว่าจากคนที่เคยที่คนเคร่งขรึมอะไรอย่างเงี้ยเธอแล้วอ๋อเขาอาจจะมีเหตุการณ์นี้ที่ทำให้เขาไม่ชอบอย่างเงี้ยก็จะได้มองลึกกันลงไปไงว่าตัวตนที่แท้จริงเขาเป็นยังไงเขาอาจจะไม่ใช่ดุเป็นคนที่เข้มงวดอย่างเงี้ยความจริงเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้
เออ
จริงจังอะไรขนาดนั้นก็ได้อะไรอย่างงี้ไงเธอเขาอาจจะเริ่มเห็นมุมมองแตกต่าง กันออกไป แต่เราก็ต้องมาลุ้นกันว่าใน
เออ
EP ต่อไปจะเป็นยังไง และส่วนคู่หลักทีนี้นะคะเราก็ จาก EP นี้ที่เซอร์ไพรส์กันไปแล้วว่าหมอกหลุด ออกไปว่าชอบตะวันใช่ไหมก็ทำให้ไปถึง
เออ
EP หน้าที่พี่ปอเนี่ย พี่ปอเนี่ยเริ่มแสดงอาการแล้วว่า
พี่ปอ
เริ่มถอยห่างจากตะวันเนาะ ก็ทำให้แบบหลายๆเหตุการณ์ที่ตะวันเข้าไปหาอย่างเงี้ยก็ทำแบบมีเสียงแข็งเอ่ยพูดไม่ดีเอ่ยแล้วก็ปฏิเสธที่จะเจอกันอะไรเงี้ยก็เริ่มทำให้ ตะวันเนี่ย เริ่มรู้สึกไม่ค่อยดีเริ่มรู้สึกเสียใจว่าตัวเองทำอะไรผิดไปอะไรเงี้ยแต่ความเป็นพี่ปอเธอ เราก็มองมาตั้งแต่ EP 1ถึง EP 3แล้วเธอที่ว่า เอ๊ะเขามีอะไรเบื้องหลังหรือเปล่าแต่ก็ยังไม่รู้ว่าที่พี่ปอที่พี่ผู้ไอ คนที่อยู่พี่ปอเนี่ยคือใครนี่ยังคิดว่าเป็นแฟนเก่านี่ยังคิดว่าเป็นแฟนเก่าที่ยังไม่ได้เลิกกันนะ
ใช่
หรือยังไงเอาอาจจะมองได้หลายมุมมองก็ได้เธอเขาอาจจะคบซ้อนหรือเปล่าพี่ปออาจจะคบซ้อนหลายๆคน
ฝั่งนู้นก็ยังไม่รู้
เพราะว่าเราก็ยังไม่เขาก็ยังไม่ได้เปิดนะในทั้งหมดที่ผ่านมาเขาก็ยังไม่เปิดว่าคนที่อยู่พี่ปอคือใครแต่ที่เรามองกันตั้งแต่ทีแรกอะเธอว่า ที่ว่าพี่ปอ เลิกกับแฟนหรือยังที่ยังเป็นคอรหาที่เรายังคิดในใจอยู่ว่าเขาเลิกกับแฟนหรือยังที่จะมาจีบตะวันใช่ไหมนี่มองอีกมุมหนึ่งส่วนมุมที่สองก็คือหรือเขาคบซ้อนหลายๆคน
เออ
เหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่เขาแบบปฏิเสธตะวันอาจจะไม่ใช่คนเดียวกันในหลายๆเหตุการณ์ก็ได้
อ่า
อ่ะอันนี้กรณีที่สอง
เออ
กรณีที่สามก็คือหมอคนที่นาเดียชอบอ่ะ ชื่ออะไรนะ
หมอกังหัน
หมอกังหันอาจจะเป็นหมอกังหันก็ได้ที่เป็นคนที่พี่ปอกำลังคบอยู่ก็ได้ตอนนี้คือสามกรณีนี้สำหรับพี่ปอนะกรณีพี่ปอที่สงสัย
เยอะเนาะ ตัวอย่างตอนต่อไปเห็นเห็นน่าจะทะเลาะกันใช่ปะที่บอกว่าขอออกห่าง
ใช่ใช่ทะเลาะกันขอห่าง
กับปอ แล้วส่งท้ายด้วยการที่ตะวันกอด <laughs> โอบมอเตอร์ไซค์ไปกับหมอกหรือเขาเลิกกันแล้วปะ
ใช่ อ่า
คิดว่าเลิกยัง
คิดว่ายังไม่เลิกแต่คิดว่าอาจจะขอห่างกันก่อนแล้วก็
น้อยใจอย่างนี้หรอ
พอดีในจังหวะที่ตะวันเสียใจไงที่พี่ปอขอเลิกหรือเปล่าก็หมอกก็เข้ามาพอดีอย่างนี้หรือเปล่าเธอแล้วก็ต้องมารอลุ้นใน EP ต่อไปเธอซีรีส์น่าดูมาก ฉันอยากให้มีทุกวันเลยตอนนี้เนี่ยฉันอยากรู้ว่าเรื่องราวของสองคนนี้เป็นยังไงเธอแต่คิดว่าใน
เออ อีกตั้ง7 วัน
EP พี่ปอเนี่ยดราม่าอาจจะยังคงอยู่แต่เนี่ยคิดว่าวันนี้ใน EP ที่3ที่เรามองก็คือเขาอะ อย่างอาจ ตะวันไม่ใช่ตะวันสิหมอกเห็นแฟนเก่านี่คิดว่าไม่ EP หน้าก็
อ่า
EP ถัดๆไปอาจจะเป็นผู้หญิงคนนี้ที่เป็นจะมาก่อเหตุหรือเกิดเรื่องราวดราม่าเกิดขึ้นระหว่างตะวันกับหมอกแน่นอน
อย่ามาเลย
ก็ต้องมารอลุ้นนะคะว่า
เพราะว่า มันเหลือ EP ตั้งครึ่งหนึ่งเนาะเหลือ EP อีกตั้งครึ่งหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่นี่เพิ่ง 4 EP เองเธอนี่คิดว่าผู้หญิงคนนี้จะต้องกลับมา ในวันที่ตะวันกับหมอกเริ่มรู้สึกดีต่อกันแล้วนี่คิดว่าน่าจะมีดราม่ากันกลับมาอีก
เนาะเพราะว่าครึ่งแรกจะเป็นส่วนของตะวัน
ใช่ใช่ ใช่ส่วน
กับหมอปอครึ่งหลังอาจจะเป็นฝั่งหมอก็ได้
คิดว่าครึ่งหลังน่าจะเป็น ฝั่งของหมอกก็ได้เราก็ต้องมารอลุ้นใน EP ถัดไปนะคะว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะจบกันไปแล้วนะคะสำหรับ reaction นะคะใน EP ที่4นะคะถ้าพวกเราวิเคราะห์อะไรหรือพูดอะไรผิดไปนะคะก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะเพราะว่า เราทั้งสองคนก็คือพูดตามเนื้องานหน้างานที่เราดูนะคะอาจจะพูดผิดอะไรไงก็ขออภัยนะคะโดนสดจริงๆนะคะยังไงก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กด
อ่ะ เราก็ดูกันสด
Subscribe ช่องมีนัทกับแป๊บซี่นะคะเพจรายได้หนังนะคะแล้วก็เพจบน Facebook นะคะเพจบีดดาราค่ะอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับซีรีส์วายนะคะยังไงช่วงนี้นะคะโควิดก็ยังไม่หมดออกไปจากบ้านเรานะคะยังไงใครที่จะเดินทางไปไหนนะคะก็อย่าลืมล้างไม้ล้างมือล้างแอลกอฮอล์นะคะใส่แมสใส่ face shield ค่ะด้วยความปรารถนาดีจากมีนัทกับแป๊บซี่และเพจรายได้หนังนะคะยังไงเราสองคนขอตัวลาไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ๆบ๊ายบาย
เจอกัน EP 5 ค่ะ